นี่วันนี้นะคะ เริ่มทำ Session การปรึกษาแล้ว สลับบทบาทกันว่าให้เป็นผู้ให้คำปรึกษากับผู้รับคำปรึกษาก็เลยต้องใส่เสื้อกาวน์ของอีจิตวิทยาการปรึกษาที่รามเนาะ แล้วพอฉันทำอะไรเสร็จที่มอ กินข้าวกับเพื่อนร่วมคลาสเสร็จ ก็มาเดินเล่นที่ห้าง แล้วพอฉันใส่ชุดนี้เท่านั้นแหละ บรรดา พี อาร์ พวกบูธเครื่องสำอางต่างๆ ก็คือกรูมาหาฉันใหญ่เลยจ้ะ เออ และอีนี่ก็ขายประกันก็จริงนะ แต่ว่าเวลาเห็นใครมาจู่โจมแล้ว มาขายมาทักอะ ฉันก็ไม่ชอบอยู่ดีแหละ ใช่ว่าการว่าใส่เสื้อกาวน์แล้วฉันจะมีตังค์จะมีทุกคนเด้อ มันก็ไม่ใช่เด้อ เออ มันก็รู้สึกอึดอัด นั่นแหละ อืม ก็วันนี้ก็มาบอกเล่าความในใจกับมาอวดชุดกาวน์นิดนึง เออ เดี๋ยวต้องไปถอดเทปต่อละ แล้วก็ทำบันทึกส่งอาจารย์ นี่